สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน วันพุธวันพุธที่หนึ่งแหละครับ ครับ วันพุธที่หนึ่งเนาะครับเนาะครับสำหรับวันที่หนึ่งก็รัฐบาลไทยก็ ในส่งเสียงยาพาเลาะก็ได้ออกไปหลายชุดแล้วเด้อครับเด้อครับ กดติดตามเบิ่งครับ ก็สิได้เห็นในในคลิปเนาะครับเนาะครับเทิงตัวสรุปสรุปเลขก็สรุปแล้วครับ ครับอันใดก็สรุปแล้วเนาะครับเนาะครับสำหรับรัฐบาลไทยครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกหกแหละครับครับ ครับ สิให้โชคได้หมานสุขผู้สุขคนอยู่เนาะครับเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็มาเบิ่งต่อนะครับเด้อครับเป็นวันพุธที่หนึ่ง ก็เป็นของลาวพัฒนาล่ะครับ ครับหวยลาวเนาะครับเนาะครับของรัฐรัฐบาลไทยก็ไปแล้วครับ เบิ่งของลาวไปก่อนนะครับเนาะบัดนี้ ครับ ของลาวก็สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งก็สิฮู้ผลเนาะครับเนาะ ครับ ของไทยก็บ่ายสาม ครึ่งก็สิฮู้ผล ครับ เอาครับ สำหรับ ลาวชุดงวดวันที่สามสิบตุลาหกหกนะครับ ครับเสียงยาพาเลาะทั้งช่องเสนอของเซียนนอนหน้าด้วยครับเด้อ ครับเซียนนอนหน้าเนาะครับเนาะนี่ เซียนนอนหน้าเพิ่นให้วิ่งลูด สี่กับหกครับ สี่กับหกครับ ก็จับคู่มากกับบ่ถึกแล้วครับครับมันออกสอง สี่เนาะครับเนาะ ก็สี่ห้าสี่แปด สองหกครับ บ่แม่นสองสี่ หกห้าสี่สี่ศูนย์หนึ่งครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ มันก็ออกมาตัวนี้ครับ ออกศูนย์เก้าล่าง สองตัวครับ เลขสองตัวบนก็สองสี่ ครับ ก็เข้ารูดนะครับเนาะครับถือว่า โอเคอยู่ สั่น สม เอฟ ซี ผู้ใดรูดก็ รูดสี่ก็โอเคครับงามๆเนาะครับเนาะครับ ครับมาเบิ่งต่อครับตามต่องวดนี้ครับ งวดวันที่ วันที่หนึ่งเหรอครับ วันที่หนึ่งเนาะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกาแล้วครับบัดนี้ เดือนพฤศจิกานะครับเนาะก็เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ เอาลูด ครับเพิ่นให้วิ่งลูดลูดหกครับชุดนี้ครับเอา ไปต่อครับ สำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนา ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ชุดนี้ก็เป็นลาวพัฒนาแหละครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ พัฒนาครับงวดวันที่ วันที่หนึ่งแหละครับวันที่หนึ่งเนาะครับ ทับ สิบเอ็ดครับ หนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะหกหกครับ เป็นสุดของเซียนนอนหน้าล่ะครับ เซียนนอนหน้าเลยครับเด้อจับไว้ครับ งวดวันที่ วันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่ง ครับเป็นของลาวพัฒนา ครับ ของลาวพัฒนาของเซียนนอนหน้านะครับเด้อวิ่งลูด วิ่งลูดเลยครับ วิ่งลูดเนาะ เพื่อในหกตัวเดียวครับ มาหกเนาะครับ มาหกตัวเดียวครับ เน้นหกตัวเดียวนี่ละเพื่อนว่า เอาไปเลย ขมไปเลยครับ วิ่งลูด ลูดหกครับ จับคู่มาให้กับมีหกคู่นะครับเด้อ มีอยู่หกคู่กับหนึ่งหาง หนึ่งหางเลขสามตัว ครับ เอาไปตัวเดียว เลขสามตัวไป หางเดียวก่อนเพิ่นว่าครับ จับคู่มาให้ก็มีหก หกสองครับ หลุดหกครับ หกสี่ หกสี่เนาะครับเนาะ หกห้า ครับหกห้า แปดเก้า แปดเก้า สองศูนย์ ครับสองศูนย์เนาะครับเนาะครับ ตัวสุดท้ายก็หกหกแล้วครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อเลขรายวันของลาวพัฒนาครับ เป็น ของลาวพัฒนา งวดประจำ วันที่หนึ่งแหละครับลาวพัฒนาได้อครับ เลขสามตัวเพิ่นให้มา หางเดียวคู่เดียวครับ เพิ่นมักหกหลายเนาะครับเนาะเพิ่นมักหกหลายครับ จับไปเลยหกหกครับ ครับรูดหกนะครับเด้อรูดหก ครับ ก็มีอยู่หก หกสองรูดหกครับหกสองหกสี่หกห้า แปดเก้า สองศูนย์ หกหกนะครับ เลขสองตัวสามตัวครับครับ เลขสามตัวนะครับเด้อสำหรับเลขสามตัวก็มีหก สองหก ครับ สำหรับสุดเซียนนอนนา ของครูบาอาจารย์ใหญ่เพิ่นครับ เซียนนอนนาเด้อครับเด้อ เซียนนอนนา ครับเป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ นอนนา งวดที่แล้วของเพิ่นรูดสี่กับหกก็เข้าเต็มๆแล้วครับสี่เนาะครับเนาะครับ ครับถ้ามักกะจัดถ้าคัดกะผ่านนะครับเด้อสำหรับตัวเลขหน่อยๆครับ ตัวเลขบ่หลายครับสำหรับเซียนนอนนามีหกสองหกสี่หกห้า ครับ แล้วก็หกหกนะครับ ตัวนั่นก็เป็นเลขจับคู่มาครับ ก็ งามๆครับงามๆครับชุดนี้เนาะครับ สายด่วนล่ะครับสายด่วนสายด่วนเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อมันสิคะกันสำหรับลาวพัฒนากับ ไทยกับพัฒนาไปแล้วล่ะครับ ครับเป็นลาวนะครับเด้อ ครับ ย่านจำสับสนเนาะ จะจำสับสนนะครับเด้อลาวก็เป็นลาว ของลาวเนาะครับเนาะครับ ครับ นี่ครับสุดที่แล้วครับยืนยันครับยืนยัน รูดซีครับ ครับไปเบิ่งในคลิปก็ได้ครับสันบ่เสียก็เสียงยาพาเลาะทางช่อง ได้นำเสนอแล้วครับ ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ เซียนนอนนาครับ เลขที่ออกสองสี่รูดสี่ครับจับคู่มาให้บ่แม่นครับ ครับถือว่าบ่แม่น เขาตะลุด จับคู่บ่แม่นแม่นเป๊ะๆเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อว่าไป ครับคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายเนาะครับเนาะเสี่ยงยาพาเลาะก็ขอให้ เอฟ ซี หมานสองเด้งนะครับเด้อ ทั้งรัฐบาลไทย แล้วก็ลาวพัฒนา ครับ ครับพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ